สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย อันนี้มาลบกับหญ้าค่ากระมดครับผม ต้นที่หก ต้นมหัด เดี๋ยว สวยงามมากครับผม เนี่ย ขุดล้อม นี่พอดี วันนี้ได้ เครื่องมาใหม่ สองวันแล้วครับ ลองใช้สองวันแล้ว ดีมากครับผม ช่วยประหยัดแรงได้เยอะ เครื่องเบา ประมาณ สองโลครึ่งครับผม เนี่ย ตัดรากแต่งกิ่ง นู่น ไอ้นู้นจะขึ้นไปแต่งกิ่งครับ อืม เนี่ย เครื่อง สองพันห้า ไอ ราอะไรอ่ะ เนี่ยยี่ห้อนี้ครับ ดีมาก เครื่องมือจับบนนะครับผม กระทัดรัด สตาร์ทติดง่ายปึ้งปัง พันกว่าบาทเองครับผม แต่ใช้คุ้มมากครับผมลองตัดดูแล้วครับผม นี่ก็ ทีมงานพักเที่ยงกันอยู่ครับผม เนี่ยเดี๋ยวก็แล้วแล้ว อันนี้ระดับ ได้แล้วครับผม ครับ แล้วลุยต่อภาคเที่ยง บรรยากาศก็ลมพัดชิวๆนะครับอยู่ใต้ร่มไม้ ลบกับยาฆ่ากระมดกันครับผม ยี่สิบต้น กะไว้หนึ่งอาทิตย์เสร็จครับผม แต่ไม่รู้จะ เป็นไปตาม ที่เรากะไว้หรือเปล่าครับผม เดี๋ยว นักกินกาแฟพร้อมลุยเลยครับผม นี่ได้เครื่องมาใหม่ รากอตไฟ อ่านถูกและอ่านผิดแล้วครับผม นี่ครับ ทดลองใช้สองวันแล้วครับผม ผ่าน ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจซึ่งกันและกันครับสวัสดีครับ